ได้เอาเนี่ยได้ลงไอ้เนี่ย
เครื่องน็อกครับ เครื่องน็อก
รถเลิกเรียนหากติคนต้านว่าแต่
4770 เครื่องน็อกครับ
เงินคำกับบ่มี ลงมันคนลิตรกดไลค์กดแชร์ได้ไหม
เอาฝากหน่อยครับ รถเป็นอะไรครับผม
เขาสงสารน้ำนี่ไง
รถเป็นอะไรครับ
รถเวียนหักพี่น้องเอ้ยกดไลค์เนี่ย บ่ได้ค่าประเกณฑ์คืน
เออ <laughs> งานช้างสุรินทร์ นี่ครับช่างครับ ช่างไผ่รองเมือง
ทายผู้ชายก่อนว่า
กำลังจะประกอบนะครับ กำลังล้างเครื่องอยู่ ซ่อมดีครับนี่แถวรองเมืองช่างไผ่ เอี่ยวเดียว
<laughs> 42เดียวนะ
รถมาซ่อมเยอะเลยครับ หนักครับหนักคันนี้บอกเลย เหรียญก็หัก ลูกปืนก็แตก นี่ครับ อันนี้เสียจ้อยนะครับนี่
เสียขาดครับหาเงินไม่ได้
เศรษฐกิจเป็นไงบ้างครับช่วงนี้ครับเสียจ้อย
กิจโอเคครับ โอเคแปลว่าตกลง